Say hi ค่ะทุกคน วันนี้ภรณ์กับพี่ทัศน์กลับมาประจำการที่หน้าร้านแล้วนะคะ เช้านี้ภรณ์ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าจะผสมแป้งกว่าจะจัดรถเสร็จออกมาจัดร้านก็ตอนตี 5พอดีค่ะ ขออวดหน่อยนะคะ เช้านี้มีกระถางดอกไม้น่ารักปุ๊กปิ๊กตั้งที่หน้าร้านด้วยค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้พี่เรนนี่ให้มานะคะ จัดร้านเสร็จทอดขนมไข่เต่าเสร็จลูกค้าคนแรกก็มาแล้วค่ะ อุดหนุนขนมไข่เต่าไป 20 บาทนะคะ แล้วพี่ลูกค้าก็สั่งกล้วยทอดมันทอดอย่างละ 20 บาทด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมารับตอน 7 โมง หลังจากพี่ลูกค้าคนแรกมาแล้วพี่ลูกค้าคนต่อไปก็เข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้มันทอดเสร็จแล้วขนมไข่นกกระทาเสร็จแล้วค่ะ พี่ลูกค้าก็เลยซื้อไปอย่างละ 20 บาท ซึ่งตอนที่พี่ลูกค้ามาซื้อนะคะภรณ์ยังไม่ได้กรอกน้ำจิ้มเลยค่ะ ก็เลยให้พี่ลูกค้ายืนรอแป๊บหนึ่งค่ะ จากนั้นไม่นานกล้วยทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้เวลา7โมงแล้วนะคะภรณ์ก็เลยจัดการหยิบกล้วยทอดแล้วก็มันทอดเตรียมไว้ให้พี่ลูกค้าเลยค่ะ มันทอดที่ร้านภรณ์ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่ใช้น้ำตาลทรายมะขามเปียกแล้วก็ตัดรสชาติด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ เคี่ยวจนกว่าจะเหนียวไม่ใส่แป้งมันไม่ใส่แป้งเท้าไม่ใส่แป้งข้าวโพดใด ๆเลยนะคะ เอามาใส่ถั่วป่นใส่พริกป่นค่ะ จิ้มกินคู่กับมันทอดเนี่ยมันจะอร่อยฟินมาก หลังจากที่หน้าร้านเปิดเปิดปิดปิดมาเป็นเวลาเกือบครึ่งเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ค่ะ ปิดยาวมาตลอดจนวันที่ 13 แล้วขายวันที่ 14 15 จากนั้นวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 ร้านก็หยุดอีกค่ะ แล้วเพิ่งจะมาเปิดวันนี้วันที่ 19 เป็นวันแรกนะคะ ลูกค้าหน้าร้านก็จะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ จะยังเงียบๆอยู่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าร้านเปิดแล้ว จะบอกว่าตอนนี้ร้านกลับมาเปิดตามปกติแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะหยุดเฉพาะวันพระค่ะ นอกนั้นก็คือเปิดตามปกติทุกวันเลย ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 11 โมงนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนลูกค้าทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยสอบถามกันเข้ามานะว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายพี่ทัศน์แข็งแรงดีแล้วหรือยัง ตอนนี้พี่ทัศน์แข็งแรงดีมากๆเลยนะคะ โควิดปลอดภัยหายห่วงหายไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มีแค่อาการเจ็บคอเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ส่วนพี่ลูกค้าคนนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าประจำนะคะ พี่ลูกค้าบอกว่าเนี่ยวนรถมา 2 วันแล้วไม่เจอเลยค่ะ เจอแต่ร้านปิดตลอดเลย วันนี้ก็เลยโทรมาสอบถามก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อขนมไปทั้งหมด 5 ชุด แล้วมาเพิ่มที่หน้าร้านอีก 1 ชุด พร้อมกับผักเสี้ยนดองอีก 1 ถุง ขอบคุณพี่ลูกค้ามากๆเลยนะคะ พี่ลูกค้าบอกว่าเพื่อนร่วมงานถามหาทุกวันเลยค่ะ อยากกินขนมร้านน้องภรณ์ ส่วนลูกค้าคนอื่นก็แวะเวียนมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาจากดอนเจดีด้วยค่ะ แล้วก็มาจากหลายที่มากๆเลย มีทั้งลูกค้าระแวกใกล้เคียงนะคะ เป็นลูกค้าประจำแล้วก็มีทั้งลูกค้าใหม่ที่ตามมาทั้งในเพจแล้วก็ตามมาจากใน TikTok ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่นึกถึงร้านน้องภรณ์ แล้วก็ขอโทษพี่ลูกค้าคนนี้ด้วยนะคะ พี่ลูกค้าก็คือทักมาในเพจแล้วนะคะ แต่ภรณ์มัวตั้งมือถือถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็เลยไม่ทันได้อ่านแชทพี่เขาค่ะ พี่เขาก็เลยได้ขนมไปแค่ไม่กี่บาทเอง แล้วก็ไม่ได้ตามที่ต้องการด้วยนะคะ ขอโทษพี่ไว้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าโทรสั่งโทรจิกภรณ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวภรณ์จะจัดเตรียมไว้ให้ วันนี้ภรณ์ลองวางแผนทอดขนมใหม่ด้วยค่ะ ก็ถือว่าดีทีเดียวเลยนะคะ มีขนมขายได้ขายคล่องไหลลื่นตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ก็จะมีบ้างบางครั้งนะคะ ที่ขนมหน้าร้านทอดไม่ทันแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ระหว่างที่ไม่มีลูกค้าภรณ์กับพี่ทัศน์ก็จะทอดขนมอยู่ด้านหลังร้านไม่ได้หยุดเลยนะคะ แล้วพี่ทัศน์อยู่ดีๆก็หันมาแบมือขอนะคะ พี่ทัศน์เห็นนกเขาเดินมาด้านหลังร้านพอดีค่ะ พี่ทัศน์ก็เลยของาแล้วก็หว่านให้นกกิน พี่ๆคนไหนอยากลองแวะมาชิมขนมที่ร้านน้องภรณ์นะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ ร้านอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับวัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 11 โมง วันนี้ขอตัวไปขายของก่อนนะคะ
บ๊ายบาย